ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้า คลิปนี้ให้ชื่อตอนว่า ค่ายกลนะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์ จับคู่มาเจอกับท่านสตรีทอัพนะครับ สตรีทอัพ เซียนหมากขุนเขานะครับ เป็นหมากสีแดงเปิดด้วยม้าโยงขวาครับวันนี้ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยม้าโยงขวาเหมือนกันนะครับ คู่ต่อสู้เก็บขุนไว้วังนอกนะครับ ก็จะมาโจมตีตรงกลางกันแน่ๆนะครับ ตำแหน่งนี้2จิต2ใจอยู่ครับว่าจะขึ้นโคนเทียมหรือว่าโคนผูกดีนะครับ ก็ตัดสินใจนะครับ ขึ้นโคนผูกดีกว่านะครับเราจะได้มีทางเลือกให้แก่ขุนนะครับ สามารถเลือกไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ครับ ตำแหน่งนี้ก็จะสู้นำเรือมากดนะครับ น่าจะมา2ลำครับ จังหวะนี้ไก่เก้าฟ้านะครับหมากสีขาวแปรขบวนด้วยโคนก้าวร้าวนะครับทั้งที่ยังไม่ขึ้นขุนนะครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อครับแทงเบี้ยในตำแหน่งนี้ขึ้นมาเราแทงสูงใส่ม้าเลยนะครับ คู่ต่อสู้น่าจะใช้วิธีแก้แบบใหม่นะครับ แบบใหม่คือยอมให้โคนมายืนแท่นนะครับถอยม้ากลับไปจับกินโคนแล้วก็นำเบี้ยไปผูกครับ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านครับอยู่ที่บ้านวันนี้ไม่ได้ทำงานนะครับ แม่ครัวก็ทำกับข้าวนะครับก็จะมีเสียง ดังรบกวนก็ขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับรายการของไก่เก้าฟ้านะครับก็เป็นรายการเล่นไปบ่นไปนะครับจังหวะนี้แทงใส่เม็ดครับคู่ต่อสู้กินตัดเข้ามาแล้วก็กินเข้าไปอีกนะครับ เม็ดจะไปไหนครับเม็ดไปไหนไม่ได้นะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ตาต่อไปสีแดงเดินครับ เรายังไม่อยากที่จะกินเม็ดนะครับพอกินเม็ดก็เรียกตัวโคนตัวม้า อะไรขึ้นมาประมาณนี้นะครับเราก็ เลยตัดสินใจจะไม่กิน นะครับเก็บไว้ก่อนนะครับ แทงเบี้ยสกัดทางด้านปีกขวาดีไหม ป้องกันโคนของสีแดงขึ้นมา แทงโคนขึ้นไป ครับ แทงเบี้ยสกัดโคนครับมอนยันหลัก ที่ตำแหน่งชอช้างสี่ คู่ต่อสู้ถอยเม็ดครับไม่กินไม่กินใช่ไหมฉันไม่กินฉันก็ไม่ให้กินและหนีดีกว่านะครับ จังหวะต่อไปนะครับ ขุนอยู่ตรงนี้เราก็พยายามเปิดหน้าขุนนะครับ ขยับโคนขึ้นไปก่อนครับ ในอนาคตก็อาจจะนำเรือนะครับมากดคู่ต่อสู้รู้ทันครับหนีไปก่อนครับระเบิดเบี้ยขึ้นไปครับ เบี้ยที่ดีต้องเป็นเบี้ยคู่ครับคู่ต่อสู้นำเรือมาจับม้าในตำแหน่งนี้ มีอะไรไหม นะครับ ยังไม่มีอะไรนะโอเค เอาเรือมาประกบคู่ คู่ต่อสู้กินโคนกินโคน เบี้ยกินเรือออกมาก่อกวน ยังไม่ดีครับนะครับเสริมความแข็งแกร่งนะครับ ให้โคนก่อนนะครับในอนาคตก็อาจจะกินตัดเบี้ยนะครับ ด้านในนะครับเบี้ยกินขึ้นมาเราจะได้หงายนะครับ ก็เป็น2แนวทางนะครับ ทั้งรับและรุกนะครับ ตาต่อไปเป็นสีแดงเดิน ID นี้ก็เป็น ID ใหม่นะครับของไก่เก้าฟ้าครับตอนนี้ก็เรตติ้งก็อยู่ที่700 กว่าๆนะครับ ID ไพโรจน์ไก่เก้าฟ้านะครับ ชื่อจริงด้วยครับแล้วก็ ชื่อสมญานามนะครับคู่ต่อสู้ถอยเม็ดกลับไปจะหมุนม้าขึ้นมาหรือเปล่า นะครับ ม้าของสีแดงค่อนข้างที่จะหาพื้นที่เดินลำบากนะครับก็เป็นการยึดพื้นที่ครับยึดแท่นยึดทางครับจังหวะนี้กินตัดเข้าไปครับ เราจะได้เบี้ยหงาย หงายปักเข้าไป จังหวะต่อไปสีแดงเดินม้าขึ้นมาผูกเบี้ยไว้นะครับรู้ว่าเราจะกินเบี้ยฟรีนะครับ เราจะเจาะยังไงต่อนะครับ ตำแหน่งนี้ ต้องการที่จะนำเบี้ยมาแทงโคนนะครับ มาทำลายตำแหน่งโคน เอาเรือมากดก่อน เอาเรือทางด้านปีกขวามากด แทงเบี้ยโคนกินกิน เปิดรุก ก็ดีนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ หรือว่าจะไหล เรือมาดีกว่าครับนะครับ ตำแหน่งอื่นยังเดินขึ้นกำลังเคลื่อนตัวไม่ได้นะครับ ใช้ยุทธวิธีการกด ทำให้คู่ต่อสู้ว้าวุ่นใจถอยม้ากลับไปแบบนี้ก็ถอยเบี้ยกลับมานะครับ คู่ต่อสู้ ไม่เอากับเราครับหนีไปแล้วนะครับ หนีไปแล้วยังอยู่ตากดอยู่ ก็ไหลเม็ดขึ้นไปครับ นะครับ ม้ามาจับโคน ไหลเม็ดไปไล่ม้านะครับต่อยม้าไปหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ อ้าวกินโคนเราซะงั้น โอเคครับกินมากินกลับไม่โกงนะครับกินมาอีกแล้วครับ เราได้ยึดเรือนะครับได้ยึดครองเรืออยู่ ฝั่งซ้ายของเรานะครับเป็นของเรานะครับครองเรือนะครับ เราก็มาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะทำยังไงครับในตำแหน่งนี้นะครับ สีขาวนะครับยังไม่ได้ใช้ม้าเลยนะครับโอ้โหม้ายืนขาตายนะครับ ยืนขาแข็งเลยนะครับ ดันโคนขึ้นมา ดันเบี้ยผูกหรือว่ากินเลยกินเลยได้ครับนะครับเมื่อไหร่จะได้เป็นโคนครับคู่ต่อสู้ใช้เรือกินขึ้นมานะครับ ในตำแหน่งนี้ก็ โคนปักขึ้นไปก็สวยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเรือไปจับกินนะครับกินเบี้ยฟรี ได้ไหม นะครับ ตั้งคำถามตัวเองไว้ครับ โคนไปจับไว้ก่อนครับอ้าวคู่ต่อสู้ตัด2เลยนะครับโอ้โห เห็นว่าม้าเดินไม่ค่อยได้ครับเลยตัดจังหวะนี้รุกปัก1ดอกบอกเพื่อนกันครับ ปักไป1ดอกก่อนนะครับขุนหลบไปแล้วก็ถอยโคนกลับมานะครับ ถอยโคนกลับมาทำไมกินก่อนครับแน่ของฟรีนะครับมีที่ไหนครับถอยโคนกลับมาครับถอยโคนกลับมารุกก่อนครับปักเข้าไป ทีนี้ขุนหลบไปแล้ว ในอนาคตอาจจะนำ เม็ดมาปักใกล้โคนโคนเราจะ ถลำไปข้างกระดานนะครับดังนั้นก็ใช้เรือนะครับใช้เรือไป ขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งหลังโคนนะครับ ถ้าเขาไล่โคนเราก็ถอยโคนกลับมาไล่เรือ แต้มนี้ก็ดี โอเคครับนะครับ มีแต้มไหนอีกไหมแต้มนี้ดีที่สุดนะครับ ในจะจังหวะแต่ละตาเดินนะครับก็ต้องพยายามหาตาเดินที่ดีที่สุดครับ มาจริงๆครับไล่โคนครับทน ก็ถอยกลับมายืนตำแหน่งอยู่ใกล้ๆ center นะครับจังหวะนี้กดครับแม่โดนไล่อีกแล้ว ถอยเรือกลับมากันตารุก ถอยกลับมาครับ ม้าเราจะได้ใช้งานได้อ้าวโคนมาแบบนี้ทิ่มเบี้ยขึ้นไปกินกินโดนปักใส่โคนใส่ม้าเสียบปลั๊ก ไม่ดีนะครับในตำแหน่งนี้ไม่ดี เราก็ ถอยเรือกลับมาไหม ถอยหลังกลับมาอีกหนึ่งตา ก็เม็ดไล่โคนเราถอย ถอยกลับมาก่อนครับเดี๋ยวเราจะไปโจมตีครับเบี้ยทางด้านปีกซ้ายนะครับ ปีกซ้ายของสีขาวครับ คู่ต่อสู้เก็บขุนเรียบร้อยเข้าป้อมนะครับเราก็นำเรือออกคลอง คนมากันไม่ให้เรากินก็จับกินโคนครับ ดึงขากางเกงกันนิดนึงนะครับ ขุนลงไปผูกแล้ว ลงไปผูกแล้วก็ดันเบี้ยขึ้นไปถ้าคู่ต่อสู้กินเราจะไม่ใช่ม้ากินนะครับ เราจะดันขุนขึ้นไปยืนแท่นนะครับกินเบี้ยมาแบบนี้ก็ยกม้าครับ ยกม้าถอยกลับมาเราจะไปจับกินเบี้ยฟรีครับ คู่ต่อสู้นำเรือมาจับกินม้าก็ยกม้าขึ้นไปครับจับกินเบี้ย ก็มีตำแหน่ง เรือกิน ม้ากินเบี้ยรุกคาดกินเม็ด เราจะชนะเรือได้ไหม ไม่สวยเท่าไหร่ครับ นะครับจังหวะนี้ดันโคนขึ้นไปจับกินเม็ดก่อน ทำให้เม็ดของสีแดงมีปัญหาครับคู่ต่อสู้สวนโดยการจับกินม้าถ้าเดินขุนไปผูก ก็จะไม่มีอะไรเป็นทีเดินของสีแดงนะครับตำแหน่งนี้เราใช้ม้ากินเบี้ย ใช้วิชาแยกร่างนะครับ แยกร่างกินเบี้ย กินเบี้ยขุนกินโคนนะครับไปครับ แล้วก็เอาเรือกินโคนนะครับ เม็ดของสีแดงนะครับ โดนรุกก่อนครับรุกก็ขึ้นขุนครับ รุกอีก ขึ้นขุนหนีครับ หนีอย่างเดียวนะครับตอนนี้ สีแดงต้องยอม เสียเม็ดให้เราละเม็ดหนีไม่ได้อ้าว คู่ต่อสู้ไม่ยอมเสียเม็ดนะครับโอ้โหเอาเรือตัดม้านะครับ แล้วเม็ดไปไหนครับอ้าวหนีเม็ดห่วงเม็ดก็ติดค่ายกลนะครับตำแหน่งนี้ใช้เรือรุกจนนะครับสวยงามกลางกระดานนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ EP หน้าคลิปหน้าสวัสดีครับ